ผมกลับไปถึงถ้ำตอนพลบค่ำสุดาดวงนั่งรออยู่ที่ปากถ้ำเมื่อเห็นผมเธอก็กระวีกระวาดวิ่งมาสวมกอดด้วยความดีใจ ฉันเป็นห่วงคุณจังเลยเธอกระซิบผมก้มลงจูบที่แก้มเธอคนหนังเหนียวอย่างผมไม่ตายง่ายหรอกนะตอนคุณไปแล้วเลิกโดมเหมือนคนบ้าไม่มีผิดผมเลิกคิ้วขึ้นทำไมเขาทำอะไรเดินพล่านเหมือนชะมดติดกรงพางบ่นพึมพำอยู่คนเดียวเขาบ่นอะไรถ้าคุณได้รับอันตรายเพราะทหารเวียดกงแล้วก็เขาจะไม่ให้อภัยตัวเองเป็นอันขาด <laughs> ไอ้หมอนี่มันรักพวกพ้องยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดจริงๆเราเข้าไปในถ้ำดีกว่าเธอบอกเลิกโดจะได้หายบ้าสักทีอย่าไปว่าเขาอย่างนั้นนะ ว่าแล้วผมก็ควงแขนสุดาดวงพาเธอเดินผ่านปากถ้ำเข้าไปข้างในพอเลิกโดเห็นผมเข้าเท่านั้นก็วิ่งมาจับสะเอวด้วยมือทั้งสองข้างยกขึ้นหมุนตัวไปรอบๆเหมือนเล่นกับเด็กอย่างนั้นจักรจี้ไอ้บ้าเอ้ยปล่อยลงผมร้องลั่นผมคิดถึงคุณใจแทบขาดเขาว่าถ้ากลับมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียวผมบุกเข้าเมืองไปตามคุณแน่แล้วเลิกโดก็วางตัวผมลงบนแท่นหินคุณยังแข็งแรงอยู่นี่ผมชมตัวผมหนักอย่างกับแรด เลิกโดยิ้มเหมือนเด็กเลือดบ้าผมมากพูดเหมือนยินนกทีไม่มีผิดเขากระพริบตาถี่ฮะคุณว่าไงนะช่างเถอะอย่าไปเอาใจใส่เลย เลิกโดทรุดตัวนั่งข้างๆผมแล้วถามได้เรื่องอะไรมั่งทหารเวียดโกงเข้าค้นร้านเลอดวนจับเหงียนวันก๊อกกับคานไปแล้วข้อหาอะไรมีวิทยุรับส่งไว้ในครอบครองชิบหายโทษหนักแค่ไหนผมถามประหารชีวิตผมสะดุ้งโหยงขนาดนั้นเชียวเหรอเลิกโดส่ายหน้าไม่มีความเมตตากรุณาปราณีสำหรับไอ้พวกขี้ข้ารัสเซียเราจะทำยังไงบุกเข้าไปแย่งตัวสองคนนั้นออกมาให้ได้คุณรู้เหรอมันขังไว้ที่ไหนผมรู้แล้วพวกผู้หญิงจะยอมให้เราทิ้งเธอไปเหรอเลิกโดยักไหล่ใครบอกคุณเราว่าผมจะปล่อยให้เธออยู่ที่นี่ตามลำพังเราเอาเธอไปด้วยต่างหาก สุดาดวงและซองตักช่วยกันยกจานข้าวและอาหารที่ปรุงเสร็จเรียบร้อยมาวางไว้ตรงหน้าผมและเลิกโดก่อนที่เธอจะนั่งร่วมวงบริโภคด้วยกัน เมื่อครู่ฉันได้ยินแว่วๆคุณจะพาพวกฉันไปจากที่นี่สุดาดวงถามเลิกโดหลังจากซดน้ำแกงเข้าคอเรียบร้อยเขาพยักหน้าใช่ครับพาไปไหนกันซองตักถามบ้างปลดปล่อยเหงียนวันก๊อกกับเหงียนคานเธอขมวดคิ้วหมายความว่ายังไง ผมจึงต้องรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังเมื่อเล่าจบแล้วเลิกโดก็ถามซองตักว่า พวกเราเต็มใจช่วยลุงเหงียนไหมเธอกระพริบตาถี่ หมายถึงฉันเหรอใช่ยินนกทีด้วย สุดาดวงชมเรืองมองหน้าผมด้วยหางตาก่อนตอบฉันฝึกการต่อสู้ทุกชนิดและถ้าต้องหลบซ่อนกันอยู่อย่างนี้ตลอดไปซองตักกล่าวให้ฉันไปตายดีกว่าอย่าพูดเป็นลางนะเลิกโดปามเครื่องแบบทหารเวียดนามทั้งสี่ชุดนั้นพร้อมทั้งปืนอาก้าของพวกมันจะเป็นประโยชน์กับพวกเรามากผมบอกซองตักเลิกคิ้วขึ้นใจฉันแต่งเครื่องแบบทั้งที่ผมยาวปาดไหล่อย่างนี้เหรอเลิกโดยิ้มก็มีดตัดให้สั้นสิยินนกทีช่วยจัดการให้หน่อยค่ะเราจะออกเดินทางเมื่อไหร่พรุ่งนี้ก่อนห้านาฬิกาเลิกโดตอบใครมีปัญหาอะไรอีกไหม ทุกคนเงียบกริบต่างคนต่างกินอาหารจนอิ่มไม่ได้พูดอะไรออกมาอีกเลยผมเดาเอาว่าทุกคนคงคิดถึงความลำบากและภยันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ขณะจู่โจมเข้าช่วยเหลือเหงียนวันก๊อกและเหงียนคาน เมื่ออิ่มหนำสำราญกันทุกคนแล้วสุดาดวงและซองตักก็ช่วยกันล้างจานชามเลิกโดนั้นเดินออกจากถ้ำไปยืดเส้นยืดสายข้างนอกผมยกตะเกียงรั้วมาวางไว้บนแท่นหินควักเอกสารรหัสตัวเลขที่ได้จากโงหายพนักงานขายของหน้าร้านเลอดวนออกมาก่อนจัดการถอดโค้ด เวลาผ่านไปราวครึ่งชั่วโมงข้อความภาษาอังกฤษซึ่งถอดจากรหัสตัวเลขก็ปรากฏในแผ่นกระดาษอย่างครบถ้วนกระบวนความเมื่อแปลเป็นภาษาไทยแล้วทำให้ผมถึงกับตะลึงมือไม้สั่นเหมือนคนจับไข้ ขณะที่ทบทวนข้อความในกระดาษแผ่นนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าแปลไม่ผิดพลาดสุดาดวงก็ย่องมาทางด้านหลังเอามือทั้งสองของเธอแตะบนไหล่ผม ทำอะไรคะ ผมหันควับแปลรหัสวิทยุหน่วยครุฑผ้าที่ส่งมาเมื่อวานแล้วคุณได้มายังไงขานฝากไว้กับโงไฮเธอพยักหน้าช้าๆก่อนถามมีคำสั่งอะไรถึงเราบ้างให้กลับไทยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ภารกิจเสร็จแล้วกลับทางไหนคะลงเรือหาปลาที่เมืองไฮฟองติดต่อเอเจนต์เราที่นั่นสุดาดวงนิ่งคิดอยู่ครู่คุณจะปฏิบัติตามคำสั่งไหมก็ควรไปตามนั้นแต่ต้องหลังจากช่วยเหลือเหงียนวันก๊อกและเหงียนคานจากที่คุมขังก่อนผมบอกแล้วเราค่อยพาเขาหนีไปเมืองไทยด้วยกันแล้วเลิกโดกับซองตักก็ไปกันทั้งหมดนี่ล่ะเราเข้าเมืองจะมีปัญหาไหมผมยักไหล่ครุฑผ้าซะอย่างปัญหาต่างๆหมดสิ้นเองตกลงค่ะมีข่าวเกี่ยวกับรหัสมรกตเขียวด้วย สุดาดวงหูผึ่งทำไมครุฑผ้าค้นพบแล้วเหรอก็ได้จากปากคำดองดินนูนั่นแหละก็ควรเป็นอย่างนั้นแม้แต่คนใบ้ยังต้องพูดนี่น่ะถ้าโดนครุฑผ้าสอบมรกตเขียวคือแผนบ่อนทำลายขวัญของชาวไทยทั้งชาติผมอธิบายโดยวิธีการคือพวกมันจะขโมยพระมหามณีรัตนปฏิมากรยอดสักการะของคนไทย เธอเลิกคิ้วขึ้นพระแก้วมรกต ผมพยักหน้าใช่ขโมยไปทำไมมันจะไปบูชาในโบสถ์วัดพระแก้วที่เมืองเวียงจันทร์โดยอ้างว่าเคยเป็นสมบัติล้ำค่าของพวกเรามาก่อนคุณคิดว่าถ้าเราไม่ค้นพบรหัสมรกตเขียวทางฝ่ายเวียดกงนิยมรัสเซียจะทำงานชิ้นนี้สำเร็จไหมไม่รู้ผมไม่ทราบถึงวิธีการรักษาความปลอดภัยของทหารตำรวจที่มีต่อองค์พระแก้วมรกตเมื่อทางโน้นรู้อย่างนี้ก็ดีแล้วเขาจะได้ระวังกันมากยิ่งขึ้นใช่แต่เรากลับมาเรื่องพ่อเฒ่าเหงียนวันก๊อกดีกว่าคุณรู้เหรอแกถูกขังที่ไหนผมส่ายหน้ายังไม่รู้เลยเอ้าแล้วจะไปช่วยแกยังไงก็เลิกโดบอกว่ามันรู้ทำไมไม่วางแผนจู่โจมตั้งแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกไม่มีประโยชน์ต้องได้รับข่าวบางอย่างเพิ่มเติมมาก่อนแล้วเขาจะไปหามาจากไหนคะ ผมยักไหล่เลิกโดคงมีหนทางนะเขาชำนาญภูมิประเทศมีพรรคพวกในโซลองมากมายนี่เราจะออกก่อนตีห้าใช่ไหมครับงั้นคุณควรพักผ่อนได้แล้วแล้วคุณล่ะฉันจะตัดผมซองตักให้เหมือนผู้ชายตกลง เมื่อสุดาดวงเข้าไปด้านในของถ้ำผมก็ล้มตัวลงนอนบนแท่นหินเพียงครู่เดียวก็หลับสนิทด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทางตลอดทั้งวันรู้สึกตัวตื่นขึ้นอีกครั้งเลิกโดเขย่าตัวแรงๆพร้อมเรียกชื่อ พี่บินพี่บินลุกเถอะ ผมขยี้ตาพลางอ้าปากหาวอดก่อนถามกี่โมงแล้วตีสี่ครึ่ง แสงสลัวจากตะเกียงรั้วทำให้ผมเห็นเลิกโดกำลังอยู่ในเครื่องแบบทหารเวียดกงแม้แขนเสื้อและขากางเกงจะสั้นไปหน่อยเพราะตัวเขาสูงกว่าเจ้าของเครื่องแบบชุดนี้ที่ลงนรกไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่ทำให้แลดูน่าเกลียดนักแต่ผมก็ยังอดหัวเราะไม่ได้ <laughs> เสื้อตัวใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วเหรอเขาก้มลงมองสารรูปตัวเองมีแต่เล็กกว่าทั้งนั้นแจกจ่ายผู้หญิงไปหมดแล้ว ผมหันไปด้านในของถ้ำก็แลเห็นสุดาดวงและซองตักในชุดทหารเวียดกงอย่างทะมัดทะแมงถ้าไม่สังเกตจริงๆคงไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง ล้างหน้าล้างตาเลิกโดสั่งรีบแต่งตัวเราต้องไปถึงถนนใหญ่ให้ทันรถคันแรกที่แล่นเข้าเมืองโซลอง ผมกระวีกระวาดลุกขึ้นจากนั้นไม่ถึงห้านาทีก็อยู่ในคราบทหารเวียดกงเหมือนทั้งสามคนเราซ่อนเสื้อผ้าและสัมภาระทั้งหมดไว้ในถ้ำก่อนออกเดินทางตามเส้นทางเดิมที่ผมใช้มาแล้วเมื่อวานนี้ ความมืดไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเราเพราะหน่วยครุฑพ่าได้ฝึกผมและสุดาดวงให้เดินในภูมิประเทศมืดทึบโดยไม่ต้องอาศัยแสงไฟและเลิกโดเองก็เคยปฏิบัติงานหน่วยใต้ดินขบวนการดอกลับมาแล้วน่าหนักใจเพียงคนเดียวคือซองตักเพราะไม่เคยเดินคำทางเหมือนคนตาบอดเช่นนี้มาก่อนแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่ประการใดเพราะสุดาดวงให้เธอเกาะแขนกระทั่งแสงเงินแสงทองเริ่มจับขอบฟ้ามองเห็นทางเดินจึงเร่งฝีเท้าได้เร็วขึ้นกว่าเดิม คนขับรถประจำทางคันแรกที่แล่นสู่ตัวเมืองโซลองเหยียบห้ามล้ออย่างแรงเมื่อเห็นพวกเราทั้งสี่คนในคราบทหารเวียดกงสะพายอาวุธปืนอาก้าครบมือเรียกให้หยุดเลิกโดก้าวนำหน้าขึ้นรถคันนี้ก่อนติดตามด้วยซองตักสุดาดวงและผมตามลำดับผู้โดยสารมีอยู่ไม่กี่คนส่วนมากสูงอายุทั้งหญิงและชายหิ้วตะกร้าหวายพะรุงพะรังคงมาจ่ายตลาดซื้อของสดไปให้ครอบครัวบริโภคลักษณะท่าทางเป็นคนยากคนจนทั้งสิ้นแต่สายตาทุกคู่ที่มองมายังพวกเราที่อยู่ในเครื่องแบบทหารเวียดกงไม่แสดงความเป็นมิตรออกมาให้เห็นเลยจนนิดเดียวสุดาดวงคงสังเกตเห็นเช่นเดียวกับผมเพราะเธอกระซิบเบาๆน่าสงสารชาวบ้านเหล่านี้นะสังกะตายมีชีวิตอยู่ไปวันๆไม่สดชื่นรื่นเริงอะไรเลย ผมเอียงหน้าไปบอกเธอเครื่องแต่งตัวของคุณดูไม่ออกเป็นทหารปลอมก็จริงแต่เสียงคุณมันฟ้องว่าเป็นผู้หญิงอย่าเพิ่งพูดอะไรมาก สุดาดวงพยักหน้าพร้อมทั้งอมยิ้มแล้วตั้งแต่นาทีนั้นเธอก็หุบปากเงียบกริบกระทั่งรถประจำทางคันนี้เลี้ยวไปในย่านชุมนุมชนแล้วจอดลงตรงหน้าตลาดเราทั้งสี่ลงจากรถมอบหมายให้เลิกโดเป็นผู้นำทางเขาพาพวกเราเดินไปตามถนนใหญ่ซึ่งขณะนั้นผู้คนไม่พลุกพล่านนักมีแต่ทหารเวียดกงสองสามคนสะพายปืนส่วนทางมาก็ทักทายเราอย่างเป็นมิตรเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพวกเดียวกันเลิกโดก็โบกไม้โบกมือตอบไม่ให้พวกเขาเกิดความสงสัย หลังจากเดินไปตามถนนสายต่างๆผ่านร้านรวงที่ยังปิดอยู่ครู่ใหญ่เลิกโดก็พาพวกเราเลี้ยวเข้าตรอกหนึ่งจนถึงห้องแถวไม้สองชั้นกลางเก่ากลางใหม่สามคูหาก็หยุดตรงประตูบานเฟียมที่ปิดสนิทป้ายหน้าร้านเป็นตัวอักษรเวียดนามสีแดงบนพื้นขาวยี่ห้อไอกอก พรรคพวกผมอยู่ที่นี่ เลิกโดบอกพวกเราค้าขายอะไรผมถามเป็นโกดังเก็บสินค้าใครคือเจ้าของวันไอ้ก๊อกไว้ใจได้เหรอคะสุดาดวงถามบ้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตอบแล้วเลิกโดก็กดกริ่งตรงขอบประตูบานเฟียมใต้ป้ายยี่ห้อครูเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงทอดกลอนแล้วประตูก็เปิดออกผู้ที่โผล่ออกมาเป็นชายวัยกลางคนผมเผ้ายุ่งเหยิงเขามองเราทั้งสี่คนด้วยสายตาแสดงถึงความไม่พอใจขณะถาม ต้องการพบใคร <laughs> เลิกโดหัวเราะจำกูไม่ได้หรือไงไอ้ก๊อกเขายกมือขึ้นขยี้ตาแล้วเพ่งพินิจพิเคราะห์ก่อนอุทานเลิกโดเออกูเองไอ้ก๊อกกระพริบตาที มึงไปเป็นทหารตั้งแต่เมื่อไหร่วะเรื่องมันยืดยาวเลิกโดบอกเข้าไปคุยข้างในดีกว่า ไอ้ก๊อกเบี่ยงตัวหลีกทางให้เราทั้งสี่เดินผ่านเข้าไปปิดประตูเลิกโดสั่งอย่าเปิดรับใครอีกถ้าไม่จำเป็นเฮ้ยคนงานจะมาที่นี่ตอนแปดโมงเช้าเขาบอกพลางใส่กลอนประตูเลิกโดยกข้อมือขึ้นดูนาฬิกายังอีกนาน กล่าวจบเขาก็ถือวิสาสะพาพวกเราเดินเข้าห้องทำงานของไอ้ก๊อกที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในของโกดังแห่งนี้โดยเจ้าของบ้านเดินตามมาด้วยและเมื่อพวกเรานั่งเก้าอี้ที่ชุดรับแขกเรียบร้อยเลิกโดก็แนะนำ สุภาพบุรุษผู้นี้มองซิเออร์วันไอ้ก๊อกญาติห่างๆของผมเจ้าของชื่อก้มหัวให้พวกเราด้วยอาการงงๆผมยื่นมือให้สัมผัส ผมโง่ที่บินครับและนี่ยินนกทีกับซองตัก เขาขมวดคิ้วผู้หญิงเหรอสองสาวถอดหมวกทหารออกแล้วสุดาดวงก็ว่าใช่ค่ะ เลิกโดยิ้มเราปลอมตัวเป็นทหารเวียดกงเพื่อทำงานชิ้นหนึ่งงานของขบวนการดอกรับเหรอเลิกโดยักไหล่จะว่าอย่างนั้นก็ได้ไปเอาเครื่องแบบที่ไหนมาแต่งถามโง่ทีบินดูผมหันไปทางไอ้ก๊อกแล้วบอกเจ้าของเครื่องแบบทั้งสี่ตายหมดแล้ว เรื่องราวเป็นไงกันไอ้ก๊อกพูดเสียงอ่อยเล่าให้ฟังบ้างสิ เลิกโดจึงรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเหตุการณ์ทั้งหมดตลอดจนความมุ่งหมายที่มาขอความช่วยเหลือจากไอ้ก๊อกในครั้งนี้เมื่อเขาฟังจนจบก็รับปากรับคำทันที กูอยากเห็นกระบวนการดอกรับของพวกเราฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งแล้วมึงก็กำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้นี่เอง